ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนของวันนี้ คัดบอลโลกทีมชาติไทยไม่ได้เล่นที่ราชมังซะแล้ว โดยกันที่ผมทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะมีภารกิจสำคัญคัดบอลโลกเอเชียสามนัดสุดท้ายซึ่งมีคิวจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของอินโดนีเซียที่นำทัพโดยทางขุนซือชาวเกาหลีใต้ชินตายังช่วงเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและอีกหลายประเทศในเอเชียที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและยังไม่มีทีท่าว่าจะน้อยลงไปเลยล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยจากการพูดคุยกับทาง เอ เอฟ ซี อาจจำเป็นจะต้องใช้สนามกลางในการแข่งขันและแข่งจบรวดเดียวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แต่ต้องรอทาง เอ เอฟ ซี ประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะฮะแต่ก็มีการยืนยันจากทาง เอ เอฟ ซี ชัดเจนมาว่าจะต้องแข่งขันจนจบในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น ซึ่งการที่จะต้องเลือกใช้สนามกลางนั้นหากมีนักเตะการแข่งแบบเหย้าและก็เยือนอาจจะเสี่ยงต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องซึ่งการใช้สนามกลางแล้วแข่งจบรวดเดียวคือทางออกดีที่สุดแล้วแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างนะฮะต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งและจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้ โดยสถานการณ์ล่าสุดกลุ่ม จี คัดบอลโลกโซนเอเชียเวียดนามอันดับที่หนึ่งลงสนามห้านัดมีทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มมาเลเซียอันดับสองลงสนามห้านัดมีทั้งหมดเก้าแต้มไทยอันดับสามลงสนามห้านัดมีทั้งหมดแปดแต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ลงสนามสี่นัดมีทั้งหมดหกแต้มแล้วก็อินโดนีเซียนะฮะอันดับห้าลงสนามห้านัดยังไม่มีแต้มณเวลานี้ สำหรับโปรแกรมสามนัดที่เหลือของทีมชาติไทยนั้นต้องพบกับทางอินโดนีเซียพบกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็พบกับทางมาเลเซียนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ปัญหาหลักที่ทางซัปโปโรนั้นต้องแก้ไขหากจะหวังลุยศึก เอ ซี แอล หรือซิลแชมป์บอลถ้วย โดยงานนี้ผมเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ทีมน่าสนใจอีกหนึ่งทีมสำหรับแฟนบอลชาวไทยต้องยกให้ทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะต้นสังกัดของชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ตั้งเป้าจะต้องไปลุยฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้จงได้รวมถึงการไปคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักรายการหนึ่งไม่ว่าจะเป็นลูวานคัพหรือศึกเอ็มเพอเรอร์คัพ การที่ทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นจะไปถึงจุดหมายนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะฮะเพราะอย่างที่ทราบกันว่าซัปโปโรนั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจบอันดับที่สองของตารางคะแนนพลาดทั้งแชมป์ฟุตบอลถ้วยและก็โควต้าฟุตบอลนั่นเอง โดยทาง เอ เอฟ ซี Champions League รวมถึงทรงการเล่นของทีมก็ไม่ได้ดีนะฮะและนักเตะตัวหลักก็เจออาการบาดเจ็บทั้งชนาธิปสรงกระสินธ์รวมถึงทาคุมะอาราโนะนั่นเอง โดยหากทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นอยากจะประสบความสำเร็จเป็นการบ้านชิ้นใหญ่ของทางมิฮาโรเปโตวิชเลยว่าจะต้องรีบแก้ไขเยอะแยะมากมายขนาดไหน โดยเรื่องแรกนะผมก็คือเกมรับต้องแน่นกว่านี้ตั้งแต่เปโตวิชเข้ามาคุมซัปโปโรนับตั้งแต่นั้นต้องบอกว่าเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงนะฮะยิงคู่แข่งได้แบบสบายแต่ถ้าว่าเกมรับนี้ยังต้องแก้ไข เพราะมักจะเสียประตูง่ายๆอยู่บ่อยครั้งซึ่งซีซั่นนี้เสียไปถึงห้าสิบแปดประตูด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่ทางเปโตวิชนั้นบางทีต้องแก้ไขให้ได้ต้องมีวิธีการเล่นเกมรับที่ดีกว่านี้การหาเซนเตอร์ต่างชาติฝีเท้าดีสักคนหนึ่งมาช่วยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีรวมไปถึงต้องหาผู้รักษาประตูที่ไว้วางใจกว่าทางซูเกโนะเข้ามาร่วมทีมนั่นเอง เรื่องที่สองก็คือเสริมตัวรุกมาช่วยชนาธิปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะต้องยอมรับว่าหนึ่งปัญหาของทางซัปโปโรในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมานั้นก็คือต้องสูญเสียโมซาชิซูซูกิกองหน้าคนสำคัญซึ่งเป็นคู่ขาของชนาธิปสงกสินไปให้ในลีกเบลเยียมในเกมรุกของซัปโปโรก็เลยลดประสิทธิภาพลงไปอย่างชัดเจนขณะที่คนอื่นๆนะฮะก็ไม่สามารถทดแทนได้ทั้งเจโบทรอยที่อายุเพิ่มมากขึ้นขณะที่ทางอันเดอร์สันโลเปสก็ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นก็ควรหากองหน้าที่ญี่ปุ่นเก่งๆหรือต่างชาติดีๆเข้ามาเพิ่มเติมประสานงานคู่กับทางชนาธิปสงกสินซึ่งตอนนี้ได้กราเบียลโอเคชุนวูกองหน้าดีกรีทีมชาติไนจีเรียมาแล้วเพิ่มเติมนะฮะต้องดูกันว่าจะปรับตัวกับทีมได้มากมายขนาดไหน และเรื่องที่สามก็คือรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีตลอดไปให้จงได้ ถ้าใครได้ดูซัปโปโรนะฮะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะบอกได้เลยว่างานไม่คงเส้นคงวาจริงๆเนี่ยสามารถบุกชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ถึงถิ่นได้แต่ทว่ากลับไปแพ้ทีมในโซนท้ายตารางอย่างน่าตาเฉยหรือแม้กระทั่งฤดูกาลที่ก่อนหน้านี้เกือบได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ดันไปเปิดบ้านอาเสมอกับทางฮิโรชิมาเลยอดไปนะฮะนี่คือปัญหาที่ทางเปโตรวิชต้องแก้ไขจงได้หากอยากจะได้เป็นแชมป์ต้องทำให้ดีในทุกๆเกม โดยนี่คือเรื่องหลักนะฮะที่ทางเปโตรวิชนั้นต้องแก้ปัญหาให้จงได้เพื่อทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นจะกลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์บอลถ้วยกับลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งแฟนบอลซัปโปโรนั้นต้องลุ้นกันว่าทีมจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ เป็นว่างานนี้ถ้าแก้ปัญหานี้ได้นะฮะทางเปโตรวิชเนี่ยผมว่างานนี้ก็มีโอกาสพาทีมไปยังศึก เอ ซี แอล หรือซิลแชมป์บอลถ้วยได้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าทางซัปโปโรนั้นจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตัวแทนใหม่ของดังวันลำบนชินเมืองทอง เป็นว่างานนี้ในด่านไทยที่มีความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรตัวแทนที่จะมาแทนดังวันลำนั้นเป็นใครซึ่งดังวันลำมือกาวจอมหนึบทีมชาติเวียดนามกำลังจะไปวาดลวดลายที่ประเทศญี่ปุ่นหลังทีมในศึกเจลีกยื่นข้อเสนอสนใจจะคว้าตัวเขาจากทางเมืองทองไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งหากดังวันลำได้โอกาสย้ายไปที่ญี่ปุ่นนะฮะอาจจะทำให้สมพรยศเนี่ยเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวแต่เมืองทองจะได้ในด่านหน้าใหม่อนาคตไกลของไทยเข้าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมแทนที่ดังวันลำคือกรกฎพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตูวัยยี่สิบเอ็ดปีรายนี้เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตร โดยเข้ามารอพร้อมแจ้งเกิดทันทีกับทางเมืองทองทุกเมื่อนะฮะ รอเพียงแค่โอกาสที่จะได้ลงสนามเพื่อโชว์ฝีมือพิสูจน์ตนเองอีกครั้งไม่แน่มาว่าในอนาคตอันใกล้นี้เขาอาจจะมีชื่อยืนมือหนึ่งให้กับทางทีมชาติไทยก็เป็นได้ใครจะไปรู้ก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชีวิตวันนี้ของกิตติภูมิปาภูงาได้มาเพราะหยาดเหงื่อจริงๆโดยกันนี้นะผมต้องเอ่ยชื่อของเจ้าเด่นนะฮะกิตติภูมิปาภูงาแข้งจากทางเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะหนุ่มจากทางอำเภอสุวรรณภูมิแฟนบอลน่าจะคุ้นชื่อเขาไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านลูกหนังสมัยที่เป็นพ่อค้าแข้งที่เล่นได้ทั้งกองหน้าและก็มิดฟิลด์ตัวรุก โดยเจ้าเด่นคนนี้เป็นน้องชายแท้ๆของเจ้าเดี่ยวกิตติพลปาภูงานั่นเองไม่รวมถึงที่มีข่าวเช้าครึกโครมกันหน้านี้กรณีพัวพันกับการล้มบอลที่คดีอยู่ระหว่างชั้นศาลที่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจแต่อย่างใดซึ่งนั่นหมายถึงเขาคนนี้ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นั่นเอง โดยเจ้าเด่นคนนี้ถือเป็นนักเตะที่สู้ชีวิตอีกหนึ่งรายนะฮะเพราะปัจจุบันนี้เจ้าตัวต่อสู้ทุกอย่างจนยกฐานะความเป็นอยู่ของตนเองเป็นคนที่มีคนเรียกคำนำหน้าชื่อมาว่าเสี่ยเด่นไปซะแล้ว โดยปัจจุบันนั้นเจ้าเด่นคนนี้มีทรัพย์สินที่มาจากการประกอบสัมมาชีพทั้งเปิดร้านขายวัตถุดิบหมูกระทะหลายสาขาที่ให้พลพรรคเพื่อนฝูงได้มีช่องทางทำมาหากินโดยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนอกจากนี้ยังเปิดสถานที่บันเทิงที่จังหวัดมหาสารคามกันอีกด้วยและยังทำธุรกิจอีกหลายอย่างกันเลยทีเดียวล่าสุดมีรายงานมาว่าเจ้าตัวนั้นจะถอยรถเบนซ์ป้ายแดงด้วยเงินสดอีกต่างหากสำหรับเจ้าเด่นคนนี้เคยค้าแข่งกับทางจุฬายูไนเต็ดบีซีเทโรศาสนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ดแอร์ฟอร์สและก็ไทยฮอนด้า เอฟ ซี นะฮะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเจ้าเด่นคนนี้สู้ไม่ถอยจริงชีวิตของเขาถือว่ามาได้ไกลแล้วก็สู้ชีวิตจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ธีรศิลป์ตรวจร่างกายแล้วก่อนที่จะซ้อมมือแรกในวีคหน้า พร้อมกับเข้าตรวจร่างกายไปแล้วในช่วงเช้าของวันนี้ก่อนจะมาร่วมทีมซ้อมอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าและก็ชูเสื้อเปิดตัวร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนั่นเอง โดยหลังจากทางเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยอดีตนักเตะของทางชิมิสึเอสเพาทีมศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเข้ารับการกักตัวตามมาตรฐานการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัส สองพันสิบเก้า เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันล่าสุดสโมสร บี จี ปทุมต้นสังกัดใหม่ของหงหอกวัยสามสิบสองปีรายนี้ได้กล่าวมาว่า ธีรศิลป์แดงดาคนนี้ได้ตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้านี้หลังจากที่กักตัวครบ สิบสี่ วันเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะมีการชูเสื้อและก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการและจะร่วมฝึกซ้อมกับทีมบัญชีในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อจะเตรียมพร้อมก่อนจะศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นั้น ที่เลื่อนแข่งออกไปจะกลับมาเตะกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ สำหรับทางธีรศิลป์แดงดานั้นถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางการค้าแข้งนะฮะจะถูกยกย่องให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเคยพาทาง เอส ซี จี เมืองทองนั้นคว้าแชมป์ไทยลีกได้สี่สมัยในปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบสอง และก็ปี สองพันสิบหก และก็คว้าดาวซัลโวของลีกได้หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบสอง นอกจากนี้ยังเคยมีโอกาสไปฝึกซ้อมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษและก็แอตเลติโกมาดริดที่ประเทศสเปนรวมถึงยังเคยไปค้าแข้งต่างประเทศกับทางสโมสรอาร์เมเรียสมัยเล่นอยู่ในลาลิก้าสเปนเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยเจ้ามุ้ยคนนี้ทำไปได้หนึ่งประตูในเกมฟุตบอลถ้วยโกปาเดเรจากนั้นในปี สองพันสิบแปด จะได้ย้ายไปเล่นในเจลีกประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกกับทางสโมสรซานฟรานเช่ฮิโรชิมาโดยลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด นัดยิงได้เจ็ดประตูรวมทุกรายการนั่นเอง ทางนี้ในปี สองพันยี่สิบ นะฮะธีรศิลป์คนนี้ก็ได้ไปเล่นเจลีกกันอีกครั้งกับทางชิมิสุเอสเพาโดยยิงไปทั้งหมด สาม ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดที่ได้รับโอกาสในการลงสนามส่วนด้านผลงานกับทีมชาติไทยนั้นธีรศิลป์คนนี้ติดทีมชาติไทยแทบทุกชุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอายุ สิบเจ็ด ปี อายุ สิบเก้า ปี อายุ ยี่สิบสาม ปีรวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเจ้าตัวนั้นยังเป็นหนึ่งในห้าผู้เล่นประวัติศาสตร์ที่รับใช้ทีมชาติไทยเกิน หนึ่งร้อย นัดและก็ยิงไปแล้วทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ประตูรั้งอันดับที่สี่ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไทยณปัจจุบันนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเดี๋ยวเตรียมเจอนะฮะทางพี่มุ้ยของเราเนี่ยลงชูเสื้อกับทาง บีจีปทุมในช่วงสัปดาห์หน้าและจะลงช่วยทีมอย่างแน่นอนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ